สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพูดถึง 5 อันดับที่ควรมีติด deck เอาไว้ในบ้านของคุณนะครับ มาดูกันนะว่าพี่ตั้มจะแนะนำเป็นตัวอะไรกันบ้าง ต้องตะโกนทำไมเนี่ย <laughs> เช้าๆอยู่ด้วยเสียงยิ่งจะไม่ค่อยมีอยู่ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันเลย ลำดับที่ 5 พี่ตั้มจะไล่เรียงตั้งแต่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะ มาดูลำดับที่ 5 ของเราในวันนี้นะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Viper Tail รหัส BX1601 นั่นเองนะก็เป็นตัว rare นะครับนะมาแบบว่าชนิดที่เรียกว่า stock combo ให้มาเนี่ยจัดเต็มนะครับในส่วนของ ratchet 580 นะครับแล้วก็ bit off เลยทีเดียวนะมาครั้งนี้นะครับ base ก็ค่อนข้างดี ratchet ก็โดนนะครับ bit ก็ดีนะแต่ทำไมรวมไงออกมาแล้วมันไม่เก่งนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่ากันดีกว่านะครับว่าทำไม Viper Tail ถึงเป็นแบบนี้นะพูดทีละส่วนก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของ base เนี่ยนอกจากมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะดีแล้วนะครับใกล้เคียงกับดันซอสนะครับก็แพ้ดันซอสที่หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ base นะครับว่ามี stat กันอย่างไรบ้างนะครับส่วนค่าจู่โจมนะครับมี 30 นะครับการป้องกัน มีถึง 20 นะครับแล้วก็ในส่วนของ stamina ความยั่งยืนอดทนนะครับก็อยู่ที่ 50 เลยนะครับก็เป็นเบสที่มีสมรรถนะที่จริงๆแล้วเป็นเบสที่มีสมรรถนะที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเมืองไทยยังมีคนที่เอามาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวหลักๆ อย่างเช่น Hellside นะครับดันซอสอะไรพวกนี้ตัว Viper Tail เนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยกว่านะครับแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยนะครับก็คือเขาจะเป็นเบที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับเนื่องจากตัวเหลี่ยมมุมในการโจมตีเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะการกดลงมานะครับบางคนก็บอกว่าทำให้มันสูงขึ้นนะครับมันจะกดง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหานะตอนนี้ก็คือการ burst ของเขาที่ค่อนข้างจะ burst ง่ายไปเสียหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงลองไปปรับแต่งดูนะครับแต่ว่าทำไมพี่ตั้มถึงให้เบรดตัวนี้นะครับเป็นอันดับที่5เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ratchet กันเลยเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมนะครับในส่วนของ ratchet นะครับค่าคานจู่โจมนะครับอยู่ที่12นะครับป้องกันอยู่ที่8นะครับ stamina อยู่ที่10นะครับความสูงอยู่ที่80นะครับในส่วนนี้แหละที่พี่ตั้มบอกว่า มันเป็นส่วนที่ทำให้เวลาไปใส่กับเบรดที่เป็นตัว stock combo ของเขาเนี่ยมันเกิดอาการ burst ได้ง่ายนะครับเพราะว่าในเหลี่ยมของตัว 80 เนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่นิดนึงนะครับรวมถึงเราพอเราไปใส่กับ bit ที่เป็น stamina ด้วยนะครับในส่วนของ stamina เนี่ยเขาจะมีค่าป้องกันการ burst ที่น้อยมากๆนะครับนะเพราะว่าไอเหลี่ยมมุมเนี่ยตรงด้านของ bit เนี่ยนะครับมันไม่หนานะครับมันจะล็อกกับตัว ratchet ได้น้อยไปเสียหน่อยนะครับโดยรวมแล้ว stock combo ตัวนี้ถามว่ามันเก่งเลยไหมมันไม่เก่งนะครับแต่พี่ตั้มให้อันดับ 5 เพราะว่าในแต่ละชิ้นส่วนของมันเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับถ้าเราแยกนะครับแยกออกไปใช้ไม่ว่าจะเป็นตัว Blade นะครับตัว ratchet หรือว่าตัว bit ก็ตามนะครับแยกเอาไปเป็นอะไรจะ customize ตัวอื่นแข็งแกร่งขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ratchet 580 เป็น ratchet ที่ถือว่า น้ำหนักดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการ burst เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็จุดโจมตีต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างดีนะครับ ratchet 5 แกนเนี่ยเป็น ratchet ที่พี่ตั้ม คิดว่าณปัจจุบันนะครับดีที่สุดเลยนะครับพอๆกับ ratchet 9 แกนความสูงที่ 80 เนี่ยอาจจะต้องไปใส่กับ bit ตัวอื่นแทนนะครับอย่าง bit โจมตีหรืออะไรแบบนี้นะครับพี่ตั้มมาคิดว่าจะลดปัญหาเรื่องการ burst ลงไปได้นะครับหรือว่ามีวิธีการ shoot เหลี่ยมมุมที่ดีอะไรแบบนี้นะก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ ratchet ตัวนี้ดีขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับในส่วนของ ratchet เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า 580 เนี่ยเอาไปใส่อะไรก็อร่อย <laughs> เอาไปใส่อะไรก็ดีนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับก็เป็น bit นะครับเป็น bit stamina นะครับที่ถือว่าถ้าตัว stamina ตัวที่โกงที่สุดณปัจจุบันก็จะเป็นบิดบอลนะครับถ้า stamina ตัวที่รองลงมาก็จะเป็นตัวของบิดออฟตัวนี้นี่เองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวเดียวนะครับที่มากับงูแลของเราตัวนี้นะเป็นแค่ตัวเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ดำมาคิดว่า มันเป็น bit ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็อยู่ติด rank ในลำดับที่หายากนะครับในส่วนของการจู่โจม 10 ป้องกัน 30 นะครับแล้วก็ stamina จะเห็นว่าสูงถึง 50 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่จะเข้าไป Extreme Line เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับหลักๆเนี่ยเขาจะโจมตีทางกลางสนามมากกว่านะครับการป้องกันการ burst ก็อยู่ที่ 30 นะครับเพราะว่าเป็น bit ไท stamina นะครับมันก็จะมีข้อเสียตรงนี้ไปนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมที่พี่ตั้มเคยเล่นบิดออฟนะครับมันก็เป็น bit stamina ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบ shoot แรงๆนะครับตัวนี้พี่ตั้มแนะนำนะครับอย่างบิดบอลเวลา shoot แรงมากๆเนี่ยอาจจะมีออกไปกระแทก Extreme Line ได้บ้างนะครับบางทีนี่โชคไม่ดีนะครับวิ่งไต่ Extreme Line ออกเองนะครับออก Extreme หรือ Over Finish เองนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าตัว Off เนี่ยไม่ได้เป็นนะครับถ้าคุณแบบคนที่ชอบ shoot แรงๆเนี่ย shoot แล้วเนี่ยโอ้มีเปอร์เซ็นต์การหมุนที่ยาวนานมากเลยทีเดียวนะครับพี่ตั้มเคยเอาไป shoot ทีหนึ่งชนะบิดบอลด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่ครั้งเดียวนะ <laughs> นอกนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าก็จะแพ้บิดบอลอยู่นิดนึงเหมือนกันในส่วนของ stamina นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับถ้าลองจากตัวบิดบอลนะครับก็ถ้าใครเป็นสาย stamina พี่ตั้มก็แนะนำว่าถ้ามีอีกสล็อตหนึ่งนะครับสำหรับ ใส่เจ้าบิดออฟลงไปพี่ตั้มก็คิดว่าก็เป็นแต้มต่อสำหรับคนที่เล่นสาย stamina ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับลำดับที่4เว้ยเฮ้ย ลำดับที่4จะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่เองนะครับม้ายูนิคอร์นนะครับนะครับบางคนบอกม้านิลมังกรนะ <laughs> ไม่ใช่ม้านี่มังกรนะครับม้ายูนิคอร์นนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มแปลเป็นภาษาไทยนิดนึง สำหรับยูนิคอร์นสติงของเรานะครับนี่ก็ติดอันดับ 4 นะครับในวันนี้ของเรานะครับเพราะว่ามากับ ratchet 560 นะครับ ratchet 5 แกนอีกแล้วนะครับแล้วก็มากับ bit Gear Point ครับซึ่งเป็น bit อันเดียวตัวเดียวที่มีนะครับสำหรับ Beyblade X นะครับของเราในภาคนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวพื้นฐานของเบดกันนะครับนี่หน้าตาของเบดเป็นแบบนี้มีโลโก้ยูนิคอร์นที่สวยงามเลยนะ แล้วก็ประกอบกันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มให้มาดูในส่วนของ เบรดกันดีกว่านะครับในค่าจู่โจมอยู่ที่ 35 นะครับการป้องกันอยู่ที่ 35 นะครับความ อดทนนะครับอยู่ที่ 30 นะครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นค่ากลางๆนะครับนะ30 35 อะไรพวกนี้มันจะเป็นค่ากลางๆเหมือนพวกเฮลไซด์เลยนะก็จะเห็นว่า มันจะคล้ายๆกับเฮลไซด์นะครับแต่ว่าข้อดีของม้ายูนิคอร์นตัวนี้มีน้ำหนักที่เยอะกว่าเฮลไซด์นะอันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นข้อพิจารณาข้อหนึ่งเหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะเล่นเบรดหนักๆนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาโจมตีป้องกัน counter attack ในสนามได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ratchet กันบ้างนะครับ มาถึงอันดับที่ 4 ได้เนี่ยเพราะว่าเขาเป็น 560 นั่นเองนะครับเป็น ratchet 5 แกนนะรวมถึงความสูงที่ค่อนข้างที่จะ burst ยากนะครับสำหรับไซส์ความสูง 60นะถ้าไปใส่กับ bit โจมตีหรือใส่กับ bit สาย balance เนี่ยนะครับโอ้ก็ burst ยากเข้าไปอีกนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับค่าจู่โจมนะครับอยู่ที่ 12ครับป้องกันอยู่ที่ 9 แล้วก็ stamina อยู่ที่ 9 นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะกลางๆอยู่นะครับแล้วก็เน้นไปทางด้านการโจมตีด้วยนะครับเพราะว่า ratchet ของเขาเนี่ยมีความสูงแค่ 60 เท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะเข้าโจมตีได้ไม่ burst ง่ายนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ bit กันบ้างนะครับ bit จู่โจมอยู่ที่ 30ป้องกันอยู่ที่ 25 นะครับ stamina อยู่ที่ 15นะ แล้วก็ค่าการ dash นะครับอยู่ที่ 30 นะครับก็สามารถที่จะไปไต่ Extreme Line ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Gear Point นะก็ไม่แย่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นสายโจมตีด้วย Gear Point เนี่ยก็ดีเลยทีเดียว แล้วก็ค่าการ dash ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ 30 เนี่ยเป็นค่าที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบกับตัวดันซอนะครับซึ่งเป็นตัวหลักเป็นสายโจมตีนะเพื่อจะเข้า Extreme Line ได้ง่ายๆนะครับดันซอก็จะมีค่าประมาณ 35 นะแต่ว่าตัวนี้มีถึง 30 เลยนะครับก็ถือว่าสามารถที่จะเข้า Extreme Line พอๆกันเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นสายโจมตีนะครับเพื่อเก็บ Extreme Finish หรือ Over Finish ได้นะครับ3หรือ 2 แต้มอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงสามารถที่จะพลิกแพลงมาเล่นการต่อสู้กลางเกมที่ กลางสนามได้อีกเหมือนกันนะครับจนถึงท้ายเกมได้เลยนะก็เป็น bit ที่แบบออกแบบมาให้เราสามารถที่จะเล่นได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะอันนี้ bit Gear Point เนี่ยก็ถือว่าเป็น bit ที่ดีมากๆนะครับทั้งต่อสู้และตั้งรับนะครับเพราะฉะนั้นรวบรวมแล้วนะครับทั้ง 3 ชิ้นพอประกอบออกมาเป็นเบรเบดเนี่ยพี่น้ำก็คิดว่าพี่น้ำจัดให้อยู่อันดับที่ 4 เลย ชนะพี่งูของเราไปอย่างเฉียดฉิวนะครับสำหรับตัวที่ 4 นะ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ อันดับที่ 3 นะมาดูว่าจะเป็นใครกันนะฮะ ไปกันเลยนะครับกับนี่เลยนะครับตัวที่ 3 ของเรานะครับ Wizard Arrow เว้ยเฮ้ยนี่ครับ Wizard Arrow ทำไมถึงเข้ามาถึงอันดับ3อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับทำไมเขาถึงเข้ามาถึงอันดับ 3 ได้นะครับเป็น Wizard Arrow นะครับในชุด BX
03
ก็จะเห็นว่า starter ที่เข้ามาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าจะมีตัวนี้อยู่ตัวเดียวที่พี่ตั้มให้เข้ารอบนะ ก็จะเป็น Wizard Arrow 480 บิดบอลนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูสมรรถนะของเบสเขาเลยดีกว่านะครับอันนี้รูปร่างรูปทรงนะครับก็จะมีความแบบไม่ค่อย balance นิดนึงนะ <laughs> สำหรับตัว Wizard Arrow นะครับทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างแล้วก็มาดูจากมุมด้านล่างนะครับก็ประมาณแบบนี้นะครับความสวยงามนะสีเหลืองเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ stat ของเบเบดกันนะครับในส่วนของเบสก่อนนะจู่โจมอยู่ที่15เท่านั้นเองนะครับป้องกันอยู่ที่30นะครับในขณะที่ตัว stamina เนี่ยมีถึง55เลยทีเดียวนะครับก็เป็นสาย stamina แบบจ๋าๆเลยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมี stamina ที่เป็นตัวพ่อเข้ามาแล้วนะครับอย่างสุฟิงคลอนะที่พี่ตั้มได้รีวิวไปนะครับถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าตัวพ่อสาย stamina เป็นอย่างไรนะครับย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้เลยนะนี่คือเบสของเขานะครับถัดมานะครับเป็น Ratchet 480นะครับสำหรับ Ratchet 4เนี่ยไม่ได้มีความโดดเด่นอะไร ไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะครับพอๆกับเบลดเมื่อสักครู่เลยแต่ทำไมเขาถึงได้เข้ามาถึงอันดับ3เลยนะเดี๋ยวคอยดูกันนะครับจู่โจมอยู่ที่11นะครับป้องกันอยู่ที่11นะครับความอดทน stamina อยู่ที่8นะครับความสูงอยู่ที่80นั่นเองนะครับ480เนี่ยจริงๆถ้าไปพูดถึงข้อดีเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของน้ำหนักนะครับที่เขาจะหนักพอๆกับตัว3แกนนะครับนะถ้าเปรียบเทียบกันแบบ ไซส์ความสูง80เหมือนกันนะครับ เขาจะมีน้ำหนักที่ดีกว่า Ratchet 9นะไม่ได้เบามากนะครับในส่วนนี้ว่าการป้องกันการ burst ต่างๆเนี่ยก็ยังคิดว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นักเนื่องจาก ratchet เขาสูงด้วยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกไฮไลท์ของตัว Wizard Arrow 480 บอลกันนะครับก็คือนี่เลยก็จะเป็นตัวบิดบอลนะครับ <laughs> เป็นบิดตัวโกงของเรานั่นเองก็เป็นบิดหนึ่งที่พี่ตั้มแนะนำให้มีติด deck เอาไว้นะไม่ว่าคุณจะเป็นสาย stamina หรือไม่นะครับใน deck ของคุณน่าจะต้องมีบิดบอลเอาไว้เก็บ1แต้มนะหรือไม่แน่ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้ 2-3 แต้มนะครับในกรณีที่เขาตีแล้วออกเองนะครับก็เป็นบิดตัวหนึ่งที่เล่นกันไปถึงท้ายเกมได้ยาวๆนะครับรอลุ้น 2-3 แต้มจากเขาได้เลยนะครับถ้าสมมติเขาเกิดแจกแต้มมานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ spin finish เก็บ1แต้มได้เกือบชัวร์ๆนะครับถ้าคุณสามารถที่จะเอาไปใส่กับเบเอาไปใส่กับ ratchet ที่ดีนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้การเล่นของคุณเนี่ยยืดยาวไปถึงท้ายเกมได้ดีเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรวมๆแล้วนะครับตัว Wizard Arrow นะครับ 480 บอลเนี่ยพี่ตั้มก็เลยจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 3 เลยนะครับก็แซง เหล่าพระเอกต่างๆไปเลยนะครับนางเอกแซงมาเองนะครับ <laughs> ของมัลติใช่ไหมแซงพระเอกไปเลยเพราะว่ามากับบิดบอลสุดโกงเขานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวถัดไปกันเลย ต่อมานี่โอ้โหตื่นเต้นนะครับเข้ามาถึงอันดับที่2แล้วนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ เป็นใครล่ะ <laughs> มาดูอันดับ2ของเรานะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ก็นี่นั่นเองนะครับเฮลไซนะครับ เฮลไซนะครับก็เป็นอะไรที่ควรที่จะมีติด deck เลยนะครับนะก็เป็นเขาเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านสำหรับคนที่เป็นนักเล่น Beyblade นะครับสำหรับ blader ทุกคนนะอ่ะพี่ตั้มแนะนำเป็นเฮลไซในชุด 3 on T BX 08อ่ะทำไมเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็จะมากับเหล่าเพื่อนๆทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับก็จะมี Wizard Arrow แล้วก็ Night Shield นะที่มานะ ซื้อราคาอาจจะแพงซะหน่อยนะครับแต่ว่าได้มาถึง3ตัวเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามี3ตัวอะไรกันบ้างนี่ มีเฮลไซนะครับมี Wizard Arrow มี Night Shield สีชมพูนะครับแหมสวยน่ารัก มุ้งมิ้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไซนะครับมาเป็นตัวสีส้มเรามาดู stat ของเขาเลยดีกว่านะครับการจู่โจมอยู่ที่30นะครับการป้องกันอยู่ที่35แล้วก็ stamina ที่30นะครับก็เป็นค่ากลางๆนะครับก็เป็นสไตล์เบสที่ค่อนข้างจะ ไปได้หลายแนวนะครับป้องกันก็ได้โจมตีก็ได้นะครับแล้วก็มี stamina ที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะฉะนั้นเฮลไซเวลาไปใส่กับ ratchet อะไรหรือ bit อะไรขึ้นมานะครับลอง custom ดูเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปตามผู้ choose ได้ครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นเบสที่เก่งได้เลยตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเขาถึงขึ้นมาได้อันดับ2นะเดี๋ยวมาดู ratchet ที่ให้มานะครับ380นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่พี่ตั้มแนะนำนะครับก็เพราะว่าตัวนี้มากับ ratchet ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวอันดับ2เนี่ยพี่ตั้มก็แนะนำเป็นตัวนี้แหละนะครับเพราะเข้ามากับ ratchet 380นะซึ่งตัวเดิมจะเป็น4นะครับเป็น460 380เนี่ยมันดียังไงนะครับคือ380เนี่ยเวลาใส่กับเฮลไซเนี่ยมันจะมีข้อดีดังนี้คือตัว80เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะจับ bit ที่เป็น bit stamina นะครับโดยที่ bit ในคราวนี้ที่มาเนี่ยเป็น bit ball ที่จะกัน burst ได้ค่อนข้างดีจะไม่ burst ง่ายเหมือนตัวเก่านะครับอย่างเฮลไซตัวเก่าเนี่ยจะเป็น460ถ้าพี่ตั้มจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับของตัว bit นะครับถ้าเป็น bit taper ไม่มีปัญหานะครับเพราะเขาเป็นสาย balance แต่เมื่อไหร่ที่เขาเอา ratchet ไปจับกับตัว bit ball เนี่ยจะเกิดปัญหานิดนึงนะครับคือเขาจะ burst ได้ง่ายเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยออกมาแก้ไขแล้วนะครับกับ ratchet 380 ratchet 3เนี่ยเป็น ratchet ที่มีน้ำหนักเยอะกว่าตัว ratchet 4ด้วยนะแล้วก็มีจุดที่จะรับการกระแทกอยู่3จุดนะครับก็เป็น3แกนนะก็สามารถที่จะลดแกนลงไปได้1แกนด้วยนะครับก็สามารถกัน burst ขึ้นไปได้อีกนะแล้วรวมถึงความสูงของมันนั่นแหละนะแล้วก็มากับ bit ball นะครับ bit ball เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ Wizard Arrow ได้มาถึงอันดับ3เพราะว่า bit ball นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ขึ้นมาถึงอันดับ2ได้เนี่ยก็เพราะว่ามี bit ball ให้มาด้วยนั่นเองนะครับ bit ball ตัวนี้เวลาใส่กับ ratchet 380เนี่ยโคตรเข้ากันเข้ากันเลยนะครับ <laughs> มันค่อนข้างที่จะทำให้ตัวสมรรถนะของ Hellside เนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยเพราะว่าเขาจะเล่นได้ถึงท้ายเกมนะครับรวมถึงป้องกันการ burst ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะก็เป็นตัวถือว่าเป็นอันดับ 2 ในใจของพี่ตั้มเลยนะ เดี๋ยวมาดูอันดับ 2 ร่วมกันนะครับคราวนี้เรามีรางวัลอันดับ 2 ร่วมด้วยนะครับเพราะว่าพี่ตั้มคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาอยู่ในอันดับที่เป็นอันดับเดียวกับ Hellside นะครับเขาคือใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก Hell Chain นะครับ <laughs> ไม่ใช่ Hellside ก็ Hell Chain นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเข้ามาดู stat ภายในกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Hell Chain ก็เป็นตัวที่มาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวให้ดู base ก่อนดีกว่านะครับ base เขาหน้าตาแบบนี้จะเป็นรูปลักษณะของ โซ่นะครับที่แบบร้อยเรียงกันเป็นวงกลมนะครับแล้วก็มีโลโก้ที่เป็นด้านข้างนะครับจะไม่เหมือนตัวเดิมนะ Hellside เขาจะเป็นด้านหน้าตรงใช่ไหมส่วน Hell Chain ก็จะเป็นแบบหัวกะโหลกทางด้านข้างบ้างนะครับเป็นโลโก้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสีเรียกว่าอะไรเป็นสีแดงอมม่วงๆก็เป็นสีที่เปลี่ยนไปแล้วก็ด้านข้างเป็นแบบนี้เป็น slope ที่แบบได้ทั้งงัดขึ้นแล้วก็กดลงนะครับเป็นแบบเล่นได้หลายทางคุณจะใส่ ratchet อะไรก็เก่งนะครับมาคราวนี้เก่งมากเลยนะครับแล้วก็ทีนี้มาดูทางด้านท้ายบ้างนะครับตูดด้านท้ายเป็นแบบนี้มากับ bit high taper นะครับแล้วก็มากับพรรคพวกอีก2ตัวนะครับใครจะซื้อ Hell Chain นะครับมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือคุณต้องซื้อในชุด 3 on 3 เท่านั้นนะครับซื้อ 1 ได้ถึง3นะราคาก็ตามมาด้วย <laughs> ราคาก็แพงแพงไหมมันก็ถือว่าคุ้มค่านะแต่ว่าถ้าสมมติถ้าเราเอา Hell Chain ตัวเดียวนี้ก็อาจจะไม่คุ้ม นะนี่มากับเพื่อนของเขาทีนี้เรามาดูสมรรถนะของ base กันเลยดีกว่านะครับ stat ของเขามาเป็นยังไงบ้างนะครับจู่โจมไปที่35นะครับก็มีค่าจู่โจมที่มากขึ้นกว่า Hellside นะครับการป้องกันอยู่ที่40แล้วก็ stamina อยู่ที่25นะครับ stamina ก็จะแพ้ไปนิดนึงนะครับแต่ว่า base ของเขาเนี่ยได้ถูกออกแบบมาในการที่จะโจมตีมากขึ้นนะครับมีแง่งสามารถที่จะงัดขึ้นก็ได้แล้วก็กดลงก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ความสามารถของตัว Hell Chain เพิ่มเติมนะครับก็ให้ไปดูที่พี่ตั้มได้รีวิวเอาไว้นะครับกับ BX 21นะครับย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับว่า Hell Chain นั้นดีอย่างไรประมาณแบบนี้เล่าสั้นๆก่อนนะครับ แล้วก็มากับ ratchet 5 แกนนะครับก็ถือว่าเป็น ratchet ที่ดีมากๆนะปัจจุบันนะครับ ratchet 5 เป็น560นะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับแล้วก็หลบการโจมตีจากด้านบนได้ด้วยนะครับคือมันเตี้ยใช่ไหมมันก็สามารถที่จะหลบการ burst ข้างบนได้นะครับแต่ว่าทีนี้ลองมาดู bit ที่ให้มานะครับ bit ก็เป็น bit สไตล์ High Taper นะครับเป็น bit แบบ bit balance นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่กับ bit ตัวนี้ก็สามารถที่จะกัน burst ได้ดีมากขึ้นนะแต่สำหรับใครที่อยากจะไปเปลี่ยน bit ball นะครับเพื่อให้สมรรถนะของ Hell Chain เนี่ยเก่งขึ้นไปอีกยืนยาวได้อีกอันนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าพี่ตั้มไม่แน่ใจในเรื่องของ ratchet ที่มีความเตี้ย60นะครับว่ามันจะสามารถกัน burst ได้ดีเหมือนเดิมไหมคือในส่วนของช่วงบนนะโอเคดีนะครับแต่ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยพอเปลี่ยน bit ไปแล้วเนี่ยจะดีไหมก็ต้องลองเอาไปเล่นดู นะแต่ว่า High Temp เนี่ยก็เป็น bit ที่สามารถที่จะโจมตีกันแบบว่ายืนยาวๆได้เลยนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นถึงท้ายเกมนะครับอันนี้ก็เป็นการโจมตีได้ค่อนข้างดีด้วยนะ แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับที่ Hell Chain ได้ขึ้นมาถึงอันดับ 2 ร่วมนะครับกับ Hell Side ซึ่งเป็นร่างแรกของเขาเองนั่นแหละพี่ตั้มก็คิดว่าร่างนี้ดูแล้วออกจะเหนือกว่าร่างเดิมด้วยนะครับในกรณีที่ข้อดีของเขานะครับคือเขาสามารถที่จะใส่ ratchet กับอะไรก็ได้นะครับ ratchet สูง ratchet เตี้ยได้หมดนะครับจะ5แกน4แกน3แกนคือมันเล่นได้หมดนะครับมันเป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบ คิดไม่ออกนะครับเล่นง่ายๆเลยแบบนี้คุณจะใส่ ratchet อะไรเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้อยู่ดีนะครับนะเพราะถ้าสมมติว่าคุณใส่ ratchet ที่เป็น ratchet สูงนะครับ ratchet 80นะครับเวลาคุณเล่น สามารถที่จะกดหัวฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับเพราะว่ามีตัวแง่งกดลงมานะคล้ายๆกับพี่งูของเรานะครับรวมถึงนะครับตัวเบสของ Hell Chain ยังมีข้อดีคือสามารถงัดขึ้นได้อีกด้วยนะครับถ้าคุณใส่เป็น ratchet ที่ต่ำนะครับคือโจมตีได้2ทางไม่ว่าคุณจะใส่ ratchet แบบไหนคือมันสามารถทำให้คุณมีจินตนาการในการเล่นได้หลากหลายนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีแบบ ยิ่งยวดเลยสำหรับ Hell Chain นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตั้มก็เลยให้ขึ้นมาเป็นอันดับร่วมอันดับ2เลยออกจะไปใกล้เคียงกับอันดับ1มากๆเสียด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้อันดับ1อยู่ดีนะเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอันดับ1เป็นใครในอันดับ1เนี่ยจะเป็นอะไรต้องมีเสียงเพลงลุ้นกันไหม <laughs> ต้องมีเสียงเพลงลุ้นกันหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ตั้มถอยนะครับสไลด์ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับนี่คือหน้าตาไมเบดที่ออกมาแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับ เป็นตัวอะไรครับเพื่อนๆบางคนทายถูกแล้วนะครับนั่นก็คือ Phoenix Wing ของเรานั่นเองนะครับนี่ครับพี่ตั้มจัดให้อันดับหนึ่งเลยเว้ยนะครับPhoenix Wing คราวนี้นะครับมากับ ratchet 960 เกียร์แฟตนะครับสีสันสวยงามนะครับแต่อย่าเล่นนะครับเอาไปเล่นเมื่อไหร่สีลอกถลอกแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านบนของเบสนะครับก็จะเห็นว่าเป็นโลโก้ Phoenix แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ด้านล่าง นะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดู stat ต่างๆกันดีกว่านะครับในเบรดของ Phoenix เนี่ยนะครับมีค่าจู่โจมถึง65นะครับก็นับว่าเป็นค่าโจมตีที่สูงที่สุดณปัจจุบันนะครับที่ Beyblade X ออกมาเลยนะค่าป้องกันอยู่ที่30นะครับก็ถือว่าป้องกันดีเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่กลางๆนะครับส่วน stamina อยู่ที่20นะครับก็ลดน้อยลงไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาใจช่วยนะครับโดยการไป custom เบสของเขานะให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็ได้โดยประกอบ ratchet กับ bit ลงไปเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับตัว ratchet ที่ให้มานะครับจาก Stock Combo เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับเป็น ratchet 960 นะครับ เป็น ratchet ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับเบาที่สุดในบรรดาทุกๆแกนเลยนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยคือจุดกระแทกแล้วก็จุดการโจมตีของเขามีถึง 9 จุดนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยนะครับพอดูเป็นรูปแล้วมันจะเหมือนเป็นวงกลมนะครับ มันก็เลยทำให้ลดการโจมตีการปะทะลงไปในส่วนของ ratchet ได้เยอะนะครับ มันก็เลยป้องกันการ burst ได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมถึงความสูงที่มา 60 เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นความสูงที่หลบการโจมตีจากผู้เล่นอื่นได้ง่ายนะครับ มันก็เลยทำให้สามารถที่จะยืนระยะในการที่จะโจมตีเขาได้นะ การจู่โจมของ ratchet นะครับอยู่ที่ 13 การป้องกันอยู่ที่ 10 นะครับ stamina อยู่ที่ 7 นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัว ratchet ตัวนี้ก็จะไปกึ่งๆ ในการโจมตีมากกว่าที่จะอยู่ stamina เนาะ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ bit กันบ้างนะครับ เป็นบิดเกียร์แฟตนะครับนะก็จะเป็นลักษณะของแฟตนะครับแต่ว่ามีเกียร์ลากลงไปสุดพื้นเลยนะก็มีพลังการโจมตีอยู่ที่ 50 เลยทีเดียวนะครับ การป้องกันนะครับน้อยนะครับ5นะครับ stamina อยู่ที่ 5 ค่า dash นะครับอยู่ที่ 40 นะครับก็จะเห็นว่าค่า dash เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ให้เยอะกว่าตัวดันซ้อนนะครับนะซึ่งเป็นตัว standard หลักของเรานะครับ จะมีค่า dash อยู่ที่ 35 นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีถึง 40 เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้า Extreme Line ได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถจะพุ่งมาได้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะว่าเกียร์ของเขาเนี่ยนะครับจะลากยาวไปถึงมุมไหนเหลี่ยมก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งไต่ Extreme Line ได้นะครับ เร็วและรุนแรงได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่ากลัวอยู่สำหรับใครที่ใส่เกียร์แฟตนะกลัวว่าจะตีเขาหรือกลัวว่าจะออกเอง <laughs> พอๆกันทั้งคู่นะค่า dash ค่อนข้างดีนะครับ การป้องกันการ burst นะครับอยู่ที่ 80 นะครับ ก็แน่นอนบิดลักษณะการโจมตีแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อต่อที่ค่อนข้างจะหนานะครับ เวลาไปใส่กับตัว ratchet ก็ป้องกันการ burst ได้ดีขึ้นนะสรุปนะครับทั้ง 3 ชิ้นส่วนที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ พี่ตั้มลองเอาไปเล่นแบบ stock combo นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สามารถที่จะทำ Extreme Finish ได้ค่อนข้างจะบ่อยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Phoenix ตัวนี้นะครับ รวมถึงถ้าเวลาไปต่อสู้กันกลางเกมแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะมีแรงปะทะทำให้เขาได้หยุดหมุนนะครับ ชนะแบบ spin finish ก็มีเหมือนกันนะก็เป็นเบสที่ เป็นสายโจมตีที่ถือว่ายืนหนึ่งเลยในขณะนี้นะครับ คือเล่นไปจนถึงกลางเกมได้สบายๆนะ แล้วถ้าใครที่สามารถยืนระยะได้ยาวกว่านี้นะครับ ก็สามารถทำให้ฟีนิกซ์เนี่ยมีประสิทธิภาพในการโจมตีได้มาก แล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องลองเอาไปปรับแต่งกันดูเนอะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่า 5 เบสในใจของใครเป็นอย่างไรบ้างก็ลองพิมพ์มาพูดคุยใต้ล่างได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ตั้มล้วนๆนะครับ เดี๋ยววันหลังมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังสำหรับเพื่อนๆที่ตามช่องของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณมากไปก่อนนะ อย่าลืมนะครับพี่ตั้มไม่ได้ขายเบเบนะครับขายมิตรภาพด้วยครับ